มายังไงเนี่ย พายุเข้า 3 วัน ดูดิ เช้านี้ฝนตกค่ะ เด็กๆ บ้านป้าน้อย อยู่กันตรงไหนเนี่ย ดูสิ โตโน่ แสลม ไอ้มุม นะ พี่เป๊ะ พี่เป๊ะนะ แล้วก็แม่ปีใหม่ แล้วก็ไผ่หวาน ดูดิ โอ้ย ไม่รู้จะอยู่ไหน พวกเราอยู่กันอย่างเงี้ยเนาะ อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน อ้าว พ่อแม่พี่น้อง FC ฝนตกรินริน ไม่มีข้าวกินก็ยุ่งแล้ว โอ้ น้องแก้ว โอ้ ปล่อยให้ฝนตกรินริน จะมาก็มาพายุ อยู่บ้านบนดอย บ่มีใครคอยดูแลหมู่เฮา ขออยู่หน่อยนะนุชว่ะ ให้เปิดหลบให้ละ เปิดหลบให้ละ มา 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 เปิดหลบให้แล้วนะ เปิดหลบให้นะ พี่ปีใหม่จะเดินขึ้นมานี่หน่อยก็ได้เด้อ เปิดหลบให้แล้ว เห็นไหม เปิดหลบให้แล้วนะ หลบเข้าบ้านก่อน เดี๋ยวพวกจะทำสงครามกัน มุมอย่าทำอะไรเขานะ ให้เขาอยู่ตรงนั้นน่ะ ไอ้มุม ไอ้มุมหลบก่อน เอามุม อ่ะ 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 มุมมานี่ อ่ะ มุม มุมมานี่ เร็ว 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 มุมหาแม่ยาย เร็ว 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 เห็นมือแม่ยายกระเดกกระเดกไหม เออ หลบให้เขาอยู่หน่อยนะ ฝนมาหาใหญ่หาหลวงเนาะ โอ้ย เจ้าหวาน ตกแต๊ตกว่าเจ้าเหย เจียงใหม่เด้อค่ะเด้อ เจียงใหม่ตอนนี้ฝนตกอีกอะ เออ ไอ้มุมเริ่มจะวิ่งเล่นเลยเนาะ ตกก็ดีเนาะ ต้นลำไยจะได้มีน้ำ เก็บน้ำไว้ใช้ตอนเขาออกลูกเนาะ พี่ปีใหม่เดินลงมาข้างหน้าอีกหน่อยดิ มาเร็ว มา มา ไอ้มุมก็ไม่ได้เยียะหยังหื้อเลยเหรอ เอาผ้าวางให้มันนอน มันก็ไม่นอน มันมานอนตรงนี้ ที่กันลื่นของป้าน้อยนะ โอ้ มุ้งลวดป้าน้อยก็กำติ๊กติ๊กติ๊ก ไอ้มุม ไอ้มุมอย่าจ้องด่าเขานะ ขอพักหน่อยนะมุม ฝนมันตกท้องก็โตนะ ไปยังไม่ได้ทีนึงนะ ตก ฝนตก ไปดูหลังบ้านไหม โอ้ บ้านป้าน้อยรกมากๆ มันก็จะมืดหน่อย เดี๋ยวป้าน้อยจะเปิดประตูให้ดูเด้อ ข้างหลังบ้าน โชว์ เออ เห็นไหม เด็กไปแอบอยู่ชายคาหน้าบ้านนู่น มีหมูอีกตัวไม่รู้อยู่ไหนนะ ปล่อยอยู่เนี่ย เออ ตกจ้ะ ตกอย่างเงี้ย ไม่มีข้าวสาร ไม่มีมาม่า อยู่ได้ยังไงเนี่ย บนดอย ดูสิ มืดหมดทั้งบ้านทั้งเมือง ข้างบ้านป้าน้อยเต็มไปด้วยสัมภาระ อ่างน้ำให้เขากินด้วยนะ ดูเสื้อคนขยันสิ ไม่ยอมซัก ไม่ยอมเก็บ ตากไว้เจอทั้งแดดทั้งฝน ให้กายไล่มันออก เขาว่าอย่างเงี้ย แต่จริงมันจะเน่าซะก่อนไหมน่ะ จะผุซะก่อนไหมน่ะ โอ้ย เช้านี้ฝนตกค่ะ ตื่นมายังไม่ทันออกบ้านไปเอาข้าวให้หมูเลย มาซะแล้วจ้ะ แต่ตกไม่นานนะ ตกแบบนี้นะ แต่ก็ไม่แน่นะคะ อาจจะตกนานก็ได้ อาจจะตกทั่วก็ได้ เพราะพายุอะเนาะ นี่คือต้นพีนัทบัตเตอร์ป้าน้อย ออกดอกอีกแล้ว ช่อเล็กๆ ป้าน้อยก็ปลูกเพิ่มอีกนะ ปลูกเพิ่มแถวเสาเนี่ย เสาสี่เสาไม้ไผ่ เพราะมันอยู่ใต้ต้นเงาะเนาะ เงาะหมดละ เขาจะเป็นไม้เลื้อยหรือไม้ลำต้น หรือยังไงน่ะ พีนัทบัตเตอร์น่ะ ป้าน้อยเพิ่งปลูกได้ 2 ปีออกลูกละ ตอนออกลูกไม่ได้ถ่ายให้ชมนะ ป้าน้อยชอบชอบ เป็นไม้เมืองนอกนะ ปลูกบ้านเราได้ก็สุดหรูนะ ป้าน้อยเอาต้นเล็กๆ ปลูกตั้งสี่ห้าต้นแถวเนี้ย จะทำเป็นสวนพีนัทบัตเตอร์แถวนี้ จะเคลียร์อยู่ เคลียร์อยู่ แล้วทางมันเป็นทางชันๆ ต้นบอนก็หลงเหลืออยู่เป็นหย่อมๆ ดูดิ ดู ดู ดูเธอทำ ทำไมเธอทำกับฉันได้ ดู ดู ดูเธอทำ มารายงานตัวแค่นี้แหละค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ ช่วยกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วค่อยเจอกันนะคะ มากับสายฝนเด้อ